สวัสดีค่ะ ดาวค่ะ ร้านเสริมสวยไฮโซบ้านๆบายดาวนะคะ วันนี้จะมารีวิวให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ในการทำคอลลาเจน อันนี้คือหลังจากที่ดาวลงคอลลาเจนไปแล้วนะคะ อันนี้ให้ดูผมช่างนะคะ ปกติผมช่างจะเป็นผมที่แห้ง จริงๆเป็นคนผมตรงอะค่ะ แต่จะชี้ฟูนะคะ หลายๆท่านก็จะผมคล้ายๆกัน อันนี้หวีให้ดูนะคะ อันนี้หลังจากเป่าเป่าไดลมกลางนะคะ ไม่ไม่ได้ตั้งใจใดนะคะ แค่เป่าลมกลางนะคะ อันนี้เติมคอลลาเจนไปนะคะ คอลลาเจนนะคะ จะช่วยให้ผมเงาด้วยนะคะ ตัวนี้ขั้นเทพมากเลยหวีให้ดูนะคะ แต่มันก็ยังมีแบบเห็นไหมคะ จริงๆแล้วผมอาจจะฟูเยอะกว่านี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พอเนี่ยปรับเปลี่ยนโครงสร้างผมเลยนะคะ พอเราเติมคอลลาเจนไปแล้วนะคะ แล้วผมจะเงาผมนุ่มขึ้นเลยนะคะ ใครที่เคยทำแล้วจะรู้เลยค่ะว่า มันดีมากลูกค้าถึงกับต้องซื้อคอร์สเลยค่ะ เพราะว่ามันคุ้มกว่า ถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ ให้ลองแวะเข้ามานะคะ ที่ร้านสำหรับสปานะคะ ตอนนี้ที่ร้านที่เด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีสปาคอลลาเจน สปา argan oil แล้วก็เติมสเต็มเซลล์ แล้วก็มี Wake Up นะคะ แต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่ความเหมาะสมของผมลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถเอาผมมาให้ทางร้านวิเคราะห์ดูก่อนได้ค่ะ ว่าผมลูกค้าลักษณะมาแบบนี้ควรจะทำอะไรดี หรือว่าตัวนี้ไม่เหมาะยังไงนะคะ ทางร้านจะดูให้หมดเลยนะคะ ราคานะคะ ตอนนี้ดาวก็ถัวเฉลี่ยให้ลูกค้านะคะ ผมสั้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ผมยาวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ใช้เวลาในการทำนะคะ สองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นที่ร้านนะคะ เป็นเดือนเกิดของลูกชายพอดีนะคะ เคราตินสดนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่านใดที่ไม่ทันหรือว่ายังไม่ทราบโปรนะคะ เข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีงานของการทำเคมีทำสีทำยืดทำดัดนะคะ แต่ยกเว้นการเติมโคนนะคะ เติมโคน ยืด เติมโคนสีนะคะ ไม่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 ได้จัดรายการนะคะ ก็มีแถมล้างสาร เชื่อมพันธะแกน แล้วก็เติมคอลลาเจนให้นะคะ สามอย่างนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลยค่ะ ลูกค้าที่เคยทำก็คือช่วงนี้ถ้าเดือนนี้ใครมานะคะ หรือลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า เราจะแถมฟรีให้เลยนะคะ ในสามตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค่าบำรุงเพิ่มนะคะ มาทำแค่ถ้าลูกค้ามายืดผมก็จ่ายแค่ค่ายืด ลูกค้าตัดผมด้วยก็จ่ายยืดกับตัดผม แล้วก็บำรุงดาวก็จะแถมให้นะคะ เดือนนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจทำสปานะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ บอกเลยว่า มันรู้สึกดีรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ งานสปานวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ดีที่สุดณเวลานี้เลยนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจ สามารถ ทัก inbox มาในเพจได้เลยนะคะ หรือ โทรมาก็ได้นะคะ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะคะ ดาวตอบทุกช่องทางนะคะ แต่ถ้าตอบช้าหน่อยอย่าว่ากันนะคะ ถ้าช่วงที่ว่างจากลูกค้าแล้วดาวก็รีบตอบกลับทันทีเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ